รายการนี้เป็นมีดหมอโบราณนะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์ มีดหมอโบราณยุคต้นนะครับ หลวงพ่อรุ่งนะครับ เป็นศิษย์พี่หลวงพ่อเดิมนะครับ สิบเอ็ด ปี ก็จะเป็นท่านนี่แหละครับ หลวงพ่อรุ่งที่จัดสร้างมีดหมอนะครับ เป็นรุ่นแรกๆนะครับ ตรงนี้จะมีรอย รอยยันนะครับ จานอยู่ด้ามด้ามมีดนะครับ แล้วก็มีอักขระเป็นภาษาโบราณ ตรงด้ามนะครับ ตรงโลหะนะครับ มีดจะเป็นโลหะเหล็กโบราณนะครับ มีรอยจานทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ มีคราบสนิมขึ้นตามใบมีดนะครับ แล้วก็ตรงปอกมีดจะเป็นลักษณะเหมือนแผ่นเงินเอามาติดนะครับนะครับ ตัวไม้ที่นำมาแกะสลักนี่จะเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับ เป็นไม้ที่มีสีดำเป็นธรรมชาตินะครับ จัดสร้างโดยหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวล จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เล่มนี้ก็จะสร้างเมื่อปีประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นมีดหมอยุคต้นๆ ยุคแรกเลยนะครับ ก็อายุประมาณ แปดสิบ ปีครับ สภาพสวยสมบูรณ์เก่าเดิมนะครับ มีความเก่าขึ้นอยู่บริเวณพื้นผิวนะครับ ก็รายการนี้นะครับ พุทธคุณก็นำความร่มเย็นให้แก่ผู้บูชานะครับ แล้วก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ปัดเป่าขุนไสยนะครับ สิ่งอัปมงคล แล้วก็ป้องกันพวกอสรพิษนะครับ นะครับ พุทธคุณหลากหลายนะครับ หลวงพ่อรุ่งจะเป็น เป็นศิษย์พี่นะครับ เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็นับว่าเป็นมีดที่หายากนะครับ ซึ่งท่านจัดสร้างมาไม่กี่อันนะครับ ไม่กี่ด้าม ก็ท่านมีวัตถุประสงค์ก็น่าจะจัดสร้างมาเป็นสมบัติของแผ่นดินนะครับ ท่านใดชอบเครื่องรางของขลังนะครับ ก็แนะนำรายการนี้นะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อรุ่งนะครับ เป็นเครือญาติเป็นศิษย์พี่ของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีความเก่าโบราณนะครับ บูชาได้นะครับ เมตตาบารมีนะครับ กันภัยนะครับ มหาอุด พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ พุทธคุณสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ เหมาะสำหรับเป็นวชิราวุธประจำกายนะครับ แบบนี้เปิดบูชาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย นะครับ ราคาลดแล้วนะครับ เดิมเปิดบูชาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็รวมส่งฟรีมีอยู่ด้ามเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็บอกนะครับ